ผมร่วง ผมบาง เกี่ยวข้องกับภาวะเลือดน้อยอย่างไร และมีวิธีการรักษาอย่างไร สวัสดีค่ะ ช่องแพทย์จีนเอินเวย์ค่ะ มีคนไข้หลายต่อหลายท่านสอบถามเข้ามาที่ทีมแพทย์จีนเอินเวย์นะคะว่าทำไมผมร่วงผมบางจังเลย ทั้งที่อายุแค่ สามสิบ สี่สิบ นะคะ กรรมพันธุ์ไม่มี โรคประจำตัวไม่มี ความเครียดไม่มี ชั่วโมงการพักผ่อนเพียงพอ เชื้อราไม่มี แชมพูใช้อย่างดีนะคะ แต่ทำไมยังร่วงจังเลยจนบางครั้งไม่อยากจะหวีผม เพราะว่าหวีทีไรก็ร่วง หรือไม่หวีก็ร่วงอยู่แล้ว แก้อย่างไร ตรงนี้ในมุมมองของการแพทย์จีนนะคะ มีสาเหตุหลักก็คือมาจากภาวะเลือดน้อย หรือที่เรียกกันว่าภาวะเลือดพร่องนั่นเองค่ะ เพราะว่าในวงการแพทย์จีนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเส้นผมจะมีสุภาษิตที่ว่าเส้นผมเป็นส่วนปลายของเลือด นั่นหมายความว่าเมื่อเลือดในร่างกายมีปริมาณที่เหลือพอเพียงพอนะคะ มีคุณภาพที่ดี เขาก็จะแบ่งส่วนหนึ่งไว้ไปหล่อเลี้ยงรากผมนะคะ ทำให้รากผมของเราแข็งแรง ไม่หลุดร่วงง่าย ทำให้เส้นผมดกดำเงางามนะคะ แต่ถ้าตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือดในร่างกายเราเนี่ยมีปริมาณที่ไม่เพียงพอเนี่ยนะคะ ร่างกายเราก็ฉลาดมากๆนะคะ เขาก็จะเลือกเอาไปหล่อเลี้ยงอวัยวะภายใน เพราะถือซะว่าเล็บเส้นผมผิวพรรณถ้าขาดการหล่อเลี้ยงก็ไม่ถึงกับว่าเกิดอันตรายค่ะ นอกจากนี้แล้วภาวะเลือดพร่องยังเกิดอาการได้อีกหลากหลายด้าน เช่น นอนหลับไม่ดี ง่วงเหงาหาวนอน หน้าตาอิดโรย อ่อนเพลียเรื้อรัง ร่างกายอ่อนแอ หน้ามืดตาลาย วิงเวียนศีรษะ มือเท้าเย็น ขี้หนาว ใบหน้าซีดเซียว ผิวหน้าหยาบกร้าน สมองล้า ขาดสมาธิ เล็บซีด ฉีกขาดง่าย ประจำเดือนมามากหรือมาน้อยเกินไปค่ะ เห็นไหมคะว่าภาวะเลือดพร่องนั้นส่งผลกระทบต่อร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะ การดูแลระบบเลือดนั้นควรจะแต่เนิ่นๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ อย่านอนดึกกว่าสี่ทุ่ม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงความเครียด ที่สำคัญคือทานอาหารสีแดงและสีดำเพื่อบำรุงเลือดค่ะ ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี ซึ่งมีส่วนประกอบหลักก็คือเออเจียวและโสมคน สามารถช่วยคุณได้ดีมากๆค่ะ คุณมีอาการผมร่วงผมบางไหมคะ หรือมีอาการของภาวะเลือดพร่องอย่างที่ว่าไหมคะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกนะคะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ